ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่า เอ็ม วี มากมาย มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์
สวัสดีครับชุมทางฮอตโชว์ครับรายการที่จะทำให้ท่านมีสุขภาพดีพร้อมกับฟังเพลงเพราะๆนะครับที่เรานำมาเปิดให้นะครับแน่นอนครับวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ซีรีส์นี้เรายังอยู่กันในเรื่องของการ
ปวดปวด
แก้ปวด
ปวดปวดใช่ครับ
อืม
อ่ะ
ผม
เป็นการแก้ปวดแบบเราบำบัดภายนอก
บำบัดภายนอก
ไม่ใช่การกินยา
ยังไม่ใช่การกิน
ไม่ใช
อ่
่
ยาอ่า
านะครับเพราะว่าเราก็จริงๆเรานำเสนอกันไปหลายตอนแล้วนะเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ค่ะ
สมุนไพรที่ช่วยบรรเทาเรื่องปวด
อ่าฮะ ครับผม
ค่ะ
อันนี้มาเป็นการบรรเทาอาการภายนอกกันบ้าง
ครับผม
ก่อนอื่นอาจารย์
ครับ
ตอบคำถามก่อนท่านผู้ชมที่สอบถามกันเข้ามาทาง ไลน์ แอดนกเจ็ดสีที่เราเปิดให้มีการสอบถามปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเข้ามานะครับว่าเขาถามคุณเฮลตี้นะครับถามมาว่า
<laughs>
มีขิงเม็ดผักชีบอระเพ็ด
ขิงไม่ผักชีบอระเพ็ดครับผม
รับประทานก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน
ครับผม
เขามีปัญหาเรื่องปวดข้อเข่า
ปวดข้อเข่าครับผม
อยากสอบถามว่าสมุนไพรกลุ่มนี้
เป็นสมุนอ่าฮะ ครับ
มีผลกับการนอนหลับหรือเปล่า
เอ่อไม่ได้มีผลกับการนอนหลับเลยครับตัวเอ่อบอระเพ็ดขิงแล้วก็ลูกผักชีอันนี้เป็น
อืม
จำได้ว่าเป็นสูตรของตำรับหมอพื้นบ้านนะครับผมแก้ปวดเข่าอะไรต่างๆนะครับให้
ครับ
ทำการก็คือเอามาต้มแล้วก็รับประทานนะครับ
อืม
ตัวบอระเพ็ดตัวขิงก็ดีลูกผักชีนะครับผมสามตัวเนาะนะครับโดยจากตำรับก็คือกลุ่มเป็นกลุ่มยารสสุขุมเนาะบอระเพ็ดเป็นยาเย็นนะครับแก้อาการอักเสบต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ขิงช่วยในการไล่ลมนะครับกระจายลมขับเลือดลมนะ
ค่ะขับเคลื่อนลง
อืม
ครับผมแล้วก็เม็ดผักชีนะครับก็เป็นกลุ่มของขับลมในไส้ลมในไส้ลมเอ่อลมนอกไส้ต่างๆแล้วก็จะกินเข้าไปแล้วนะครับน่าจะจริงๆแล้วน่าจะระบบการไหลเวียนเลือดน่าจะดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับแล้วก็
ครับ อืม
น่าจะมีการนอนหลับที่ดีขึ้น
อืม
นะครับผมเพราะนั้นถ้ากินแล้วมีอาการนอนไม่หลับไม่น่าจะเกิดจากตัวตัวนี้เนาะ
อ
นะครับแต่ถ้าเกิดืไม่แน่ใจ
ม อืม
ถ้าไม่แน่ใจลองหยุดรับประทานก่อนก็ได้
ลองหยุดอืม
ครับครับ
นะครับผมแต่จากตัวตำรับแล้วไม่น่าจะทำให้เกิดนอนไม่หลับเกิดขึ้นครับ
อาจจะเป็นที่สาเหตุอื่น
ก็ได้ครับผม
หรือว่าอาจจะต้องทานสมุนไพรตัวอื่นช่วยอาจารย์มีแนะนำไหม
ถ้าตัวที่จะช่วยทำให้นอนหลับก็จะเป็นตัวที่ผ่อนคลายนะครับเอ่อก็จะเป็นกลุ่มเรียกเก๊กฮวยชาโมไมล์พวกนี้ครับผมกลิ่นหอม
กลิ่นหอม
อ่าช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น
นะครับนะตรงนี้ก็ ช่วยนอนหลับได้ดีขึ้นครับ
คุณเฮลตี้ยังไงลองเอาไปทำตามดูนะครับแล้วกินแล้วมันดีขึ้นไหมเรื่องเข่าเรื่องอะไรอย่างนี้ที่เป็นอาการอยู่
ครับผม อือ
นะครับก็ตอบกันมานิดนึงนะครับยังไงเราก็รอฟังคำตอบจากท่านอยู่
ครับ แต่เป็นเข่าแล้วกินยาสมุนไพรภายในแล้วอย่าลืมนะครับผมก็คือการดูแลเรื่องกล้ามเนื้อ
อ๋อ
อ่าแล้วก็การยืดเหยียดกันอย่างที่เคยได้
ครับ
นำเสนอไปนะครับผม
ครับ
ครับ
เพราะจริงๆกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นส่วนภายในเลย
ส่วนภายนอก
โดยตรงเลยเออส่วน
ภายนอกโดยตรงครับผมครับผม
ภายนอกโดยตรงเนาะ เข้าถึงโดยตรงเลยแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับอาการเรื่องปวดปวดนี่นะครับแต่ว่าจะเป็นการแก้ปวดยังไงแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันครับไปฟังเพลงกันก่อนกลับเข้าสู่ชุมทางฮอตโชว์ครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้เป็นเรื่องของการปวดปวด
เป็นเรื่องของการปวดปวด
อ่ะอาทิตย์ที่แล้วถ้าจำได้วันพฤหัสที่แล้วเราเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการประคบไป
ครับ ประคบแบบสั้นๆ
ประคบ
แต่ว่าเป็นการประคบด้วยน้ำร้อน
ง่ายๆ
อา
อืม
นะครับสั้นๆง่ายๆวันนี้ครับอาจารย์เป็นเรื่องของอะไรครับ
ครับ วันนี้มาก็คือถ้ามีเวลามากหน่อย
อืม
อ่าเรามีเวลามากหน่อยอันนั้นก็คือแบบโหแบบฉุกเฉิน
ใช้ความร้อน
นะครับใช้ความร้อน
ช่วย ค่ะ
ครับ
ธรรมดาไม่มีอะไรเลย
ครับ
อือฮึ
ครับ
ใกล้ตัวที่สุด
ครับ
คือน้ำร้อนกะละมังแล้วก็ผ้านะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเวลา
ครับ
สักหลายๆนาทีนะครับผมเราก็มาใช้กลุ่มเขาเรียกว่าลูกประคบ
ครับ ลูกประคบเนี่ยเราเห็นมีจำหน่ายกันทั่วไปนะตามท้องตลาดเยอะแยะมากมายเลย
อ่าใช่ครับผม ลูกประคบ
ค่ะ
แล้วก็มีสูตรด้วยแต่ละหลายอย่าง
อ่าใช่ครับผม
จริงๆแล้วมันเป็นยังไงครับลูกประคบ
ลูกประคบนะครับโดยหลักๆเลยนะครับสมุนไพรในลูกประคบก็คือไพลมีไพลนะครับ
ครับ ครับ
เนาะอันนี้คือวัตถุหรือว่าเรียกว่าส่วนประกอบหลักนะครับหรือตัวยาตรงตัวยาหลักก็คือไพลเกี่ยวกับเรื่องของแก้ปวดแก้อักเสบโดยตรง
ครับ ตัวไพลเนี่ยนะอาจารย์
ของไพลถูกต้องครับไพล
ครับ
มีเหลืองๆวันนี้ไม่ได้มีอันนี้เป็นสำเร็จรูปแล้วเนาะอันนี้คือกลุ่มที่แกะออกมานะครับ
ครับ
ที่เรา
ครับ
ที่ใช้นะครับตัวรองต่อมาก็คือกลุ่มของขมิ้นชัน
อ๋อมันถึงเหลืองอย่างนี้เนาะ
ขมิ้นแกงใช่ครับขมิ้นชันขมิ้นแกงเนี่ย
อืมค่ะ
ครับ
ขมิ้นชันขมิ้นขมิ้นชันหรือขมิ้นแกงก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการอักเสบลดการอักเสบต่างๆของผิวต่างต่างๆเนาะนะครับตัวนี้ต่อมาก็เป็นกลุ่มของเปลือกมะกรูดผิวมะกรูด
อาลดการอักเสบ
อื
นะครับให้ความหอม
ม ครับ
นะครับตัวของตะไคร้
ครับ
นะครับนะไว้เป็นตัวยารองแล้วแต่สูตรบางสูตรก็จะมีใบมะขาม
ใช่ อืม
เถาโคคานเถาวันเปียงอันนี้ก็แล้วแต่สูตรไปใช่ครับ
อืม อืมช่วยคลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มสมุนไพรพื้นฐานจะต้องมีไพล
อืม
อืม
มีขมิ้นนะครับแล้วก็เป็นตะไคร้กับมะกรูดนี่คือพื้นฐานนะครับอันนี้นะครับก็จะมีตะไคร้มีใบมะขามมีไพลมีขมิ้น
ใบมะขามมันก็ช่วยเรื่องแก้ปวดด้วยครับอาจารย์
ใช่ครับผมมันช่วยเปิดขุมขน
ใช่
อ๋อเหรอ
อ่าครับผมเหมือนเวลาเราเป็นไข้
ให้ตัวยาซึมเข้าไป
ใช่ให้ตัวยาซึมได้ดีครับผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของแก้อักเสบของผิวหนังได้ด้วย
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับนะตัวพวกใบมะขามจริงๆจะมีใบส้มปล่อยอีก
อืม อืม
นะหาใบส้มปล่อย
แต่จะหายากนิดนึง
อ่าใช่อันนี้คือเรียกว่าสูตรพื้นฐานเนาะก็คืออ่าอย่างตามที่บอกแล้วก็แต่งกลิ่นแต่งกลิ่นชูกลิ่นก็คือใส่
ครับ
พิมเสน
อ๋อ
นะครับกระบูน
อ่า
นะครับแล้วก็แทรกเกลือเข้าไปด้วยทีนี้สมุนไพรที่เราไป พบตามท้องตลาดก็จะเป็นกลุ่มสมุนไพรเรียกว่าสมุนไพรแห้งเพราะว่าอันที่หนึ่งคือเก็บง่าย
ครับ
นะครับเราก็จะเจอแพ็กเกจอยู่ในถุงพลาสติกขายอยู่ตามท้องตลาดพื้นฐานทั่วๆไป
ใช่ครับคือเขาเอามาตากแห้งก่อนอาจารย์
ตากแห้งแล้วใช่ครับผม
ค่ะ
ตากแห้งแล้วก็ผสมรวมกัน
ผสมรวมกันใช่ครับ
ใช่
สมมุติว่าคนทางบ้านอยากจะทำเองอะอาจารย์อ๋อ
ผม ถ้าหาวัตถุดิบได้นะเอาไพลเอาขมิ้น
อ่า อ่า
ตะไคร้มะกรูดสามตัวสี่ตัวนี้ก็พอละ
อืม
อืม
ผสมกันในอัตราส่วนหนึ่ง
เอาไพล
ต่อหนึ่งป่ะ
ไม่ครับผมไพลต้องมากที่สุดสมมติ
ใครมากที่สุด
สมมติว่าเอ่อตีเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตีเป็น
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไพลเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับอย่างอื่นก็ลดหลั่นตามลงมานะครับยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า
อ๋อโอเค
อ่านี่น่าจะง่ายนะครับผม
อืม
ครับ
เนาะอันนี้ก็คือ
เสร็จแล้วก็มาห่อผ้า
แล้วก็เอามาห่อผ้าใส่แต่งกลิ่นด้วยพิมเสนการบูร
อืม
นะครับแล้วก็เกลือ
ครับ
อัตราส่วนเท่าไหร่ก็อย่างละหยิบอ่ะ
ครับ
หยิบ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 นะอย่างนี้ก็คือง่ายๆใช่เพื่อชูกลิ่นชูอ่าชูกลิ่นให้กลิ่นรู้สึกหอมสดชื่นนะ
อ่า พวกพิมพ์เสนการบูรอย่างละหยิบพอ
อืม
ครับผมผม
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลูกประคบที่ใช้แบบถูกต้องควรจะใช้อย่างไงนะครับ และใช้แบบไหน สักครู่หนึ่งครับ กลับเข้าสู่ชุมทางฮอตโชว์ครับ มาดูกันครับว่าวิธีการใช้ลูกประคบที่ถูกต้องควรจะใช้อย่างไร
ครับลูกประคบลูกประคบก็หลังจากที่เราผสมอัตราส่วนได้เนาะมาสับหั่นหยาบต่างๆแล้วก็เอามาห่อใส่ผ้าก็ผ้าก็ประมาณก็ฟุตนึงแหละโดยประมาณแค่
ครับผม ครับ
อา หนึ่ง
พอๆกับ
หนึ่ง ไม้บรรทัดใหญ่ค่ะ
อ่า ใหญ่กว่าหน่อยใหญ่กว่าผ้า
เอาว่าให้ห่อได้หมดอะ
ประมาณสามสิบเซน
อ่าให้ห่อให้หมดมันขึ้นอยู่
สามสิบคูณสามสิบ
เนาะ
กับว่าเราใช้ปริมาณเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ก็ความเล็กความใหญ่ก็แล้วแต่
มีตั้งแต่ร้อยห้า
อืม
แต่
สิบ กรัม ถึงประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมอะค่ะ
ครับ
ครับ
อา
เนาะ
อ๋อ
อ่าก็จะประมาณนี้เนาะนะครับเอามาห่อทีเนี้ยก็มีคนถามเอ้าแล้วหาไพลไม่ได้หายากจังเลย
ครับ อืม
มีนะบอกไพลหาไม่ได้เพราะไปตลาดสดมันไม่มีอ่ะ
แล้วไปหาที่ไหนอาจารย์
เราใช้อย่างอื่นได้ครับ
ใช้อะไรแทนครับ
มีสามารถใช้ข่าได้
ข่าเนี่ยนะ
อืม
เอาข่าได้ครับผม
ที่ทำต้มยำเนี่ยนะ
ใช่ครับเอาขิงเอาข่าได้เหมือน
ค่ะ
ขิงข่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
กัน อ่าใช่ครับผมก็ตัดออกมาก็อย่างละยี่สิบห้า ยี่สิบห้า
อืม
เนาะก็เอามาใช้ทดแทนแต่กลิ่นก็จะไม่ได้เหมือนกับตัวของไพลเนาะ
อืม
ค่ะ
เราเรียกว่าสูตรดัดแปลง
อ่า
นะว่า จำเป็นไหมจะต้องเป็นไพลอย่างเดียว
ครับ
นะหาไม่ได้ฉันหาไม่ได้จะทำไง สูตรในการประคบมีหลายรูปแบบเนาะเราบอกมีไพล
ครับ
เราใช้ขิงใช้ข่าได้สมุนไพรต้มยำตำแกงพื้นฐานเบื้องต้นเนาะ
ครับ ครับ
นะครับเอามาสับอัดหยาบใส่ ผ้าเสร็จปุ๊บก็ทำการมัดห่อเนาะ
อ่า
อ่าเราก็จะใส่อย่างเงี้ยนะนะครับผมห่อประมาณนี้นะนะครับ
ครับอาจารย์ จับจีบสี่มุม
มุม
จับจีบสี่มุมครับผมเนาะ
เข้าด้วยกัน เสร็จแล้วก็ห
เนี่ยอย่างเงี้ยนะนะครับเราก็จะมี
่อ
ให้ให้พอนี่เราก็จะมีเชือก
เชือก
เนาะนะครับผมก็ห่อไม่ค่อยสวยด้วยนะ
ครับ
นี่นะครับแล้วก็มัดนะครับนะแล้วเขาก็จะทำการม้วนเข้า
อ๋อม้วนเข้าไป
เพื่อไว้สำหรับจับ
ม้วนเข้า
ให้ผู้ประคบ
ม้วนเข้าม้วน
สำหรับ
เป็นผู้จับ
เข้า
จับให้ประคบ
ใช่
พอทำแค่เป็นไอ้นี่นะ
ครับ
เนาะนะครับ
นี่ขนาดไม่สวยนะอาจารย์นะ
ประมาณนี้เนาะปั้นปั้นหยาบปั้นอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นี้ตรงนี้ก็มันแล้วแต่สูตรเนาะบางคนก็จะมีโอ้ต้องสามทบสี่ทบอะไรก็ แล้วแต่
ผมว่าตรงนี้เอาตามสะดวกดีกว่า
มันจะจับเขาจะจับอย่างนี้
อ่า
อ่าเนี่ยจับเอาร่องตรงนี้เนาะเวลาจับเนาะนะครับ
อ่า
นะเพื่อที่เวลาเราประคบมันจะนะ
อ่า
มันจะพอดีตรงเนี้ยมันจะไว้หนีบอย่างเงี้ยครับผม
ถนัดมือ
ครับครับ
เนาะเนี่ยหนีบอย่างเงี้ยนะแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ทำ
วิธีจับที่ถูกต้องคือจับแบบ
ผิว ก็จับประมาณนี้
จับแบบนี้
บางคนจับไม่เป็นเนาะ
จับแบบคือทุกคนบางทีจับอย่างนี้คนบางทีไปจับแบบเนี้ย
อ่ะอันนี้ของ อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่มันจะไม่ค่อยแบบ
มันจะไม่ถนัด
อ่าใช่เขาจะใช้
ให้จับแบบนี้
อ่าใช่ครับนี่อย่างนี้
นี่ อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
เขาจะเหมือนจับได้ได้อย่างนี้พอดี
นี่อย่างนี้
เขาโอบอุ้มอย่างนี้พอดีอ่า
อ่าแล้วก็ประคบ
เห็นไหม อ่าแล้วก็ เนี่ย
แต่ว่าก่อนจะใช้ลูกประคบ
ต้องไปนึ่งก่อน
ต้อง นึ่งก่อน
อ๋อนึ่งก่อนครับพี่เอต้องนึ่งก่อนทีเนี้ยพอนึ่งเสร็จมันเกิดความร้อนเกิดขึ้น
อ่า ครับ
อ่ามันร้อนเกิดขึ้นเราก็จะต้องมีเขาเรียกว่ามีผ้า
อ๋อเพราะไม่งั้นเอาร้อนๆมานาบเลย
ต้องมีผ้าไม่ได้ไม่ได้ลวกพองแน่นอน
ลวกพองแน่นอน เรานึ่งนานไหมอาจารย์
พองแน่นอน นึ่งให้มันร้อนเลยมึกนึ่งเหมือนเราต้มสมุนไพร ทีนี้พวกนี้เองจะบอกว่ามันไม่เหมือนกับผ้าแล้ว
อ๋อ ครับ
เนาะเพราะนั้นมันจะร้อนเต็มจะต้องมี
มันมาร้อนเต็มเลยอ่ะ
จะต้องมีผ้านะครับที่เอาไว้จับ
ครับ
อืม
เอาไว้จับเนาะการจับก็คือเหมือนกันเราก็โอ้ไม่ร้อนเลยพี่เอกลองจับดูครับผม
ควันขนาดนั้นไม่ร้อนก็แย่แล้วอาจารย์
<laughs> ไม่ร้อนเลยนะเวลาจับเขาก็จะใช้อย่างเงี้ยครับผมอ่าเห็นไหม
อ๋อ
นะคะ
นี่อาจารย์อีฟจับมาให้เรียบร้อย
ครับ
เห็นไหมครับผมแล้ว
แล้วก็เอามาประคบ
แล้วก็เขาก็จะเข้าล็อกตรงนี้นี่
อ๋อเข้าร่อง
นี่นี่ไม่ค่อยร้อนเลยพี่เอกโดนไปแล้วลวกแน่
โอ้
<laughs> ควันยังขึ้นอยู่เนาะ
อ๋อนะคะ
ไม่ร้อนเลยล่ะอาจารย์
นะครับ นะแต่แต่ถ้าเราจับถ้าเราจับอย่างนี้อ่ะพี่เอกลองพี่ลองลองจับดูอ่า
โหร้อน
อ่าเนี่ยค่ะ
อ่าถ้าจับอย่างเงี้ยโอเค
อ่า
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงแรกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการที่เราเอาเราจะหุ้มก่อนพูดง่ายๆเอาผ้า
แต่ อ๋อเอาผ้าเย็นมาหุ้มก่อน
อ่า
ผ้าเอาหุ้มก่อน
เพราะไม่งั้นมันร้อนเกินไปนะอาจารย์นะ
ใช่ถูกต้องครับผมเราจะ
ค่ะ
ฮะ
อย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ค่อยๆ
นวดไป
ประคบไปนะประคบไป
อืม
เรามาดูวิธีการใช้กันในช่วงหน้าดีกว่าครับ
อ่าได้ครับ
ตอนนี้ไปฟังเพลง
ต้องมีหุ่นนะครับเนี่ย
กันก่อนครับกลับเข้าสู่ชุมทางฮอตโชว์ครับผมมาดูวิธีการใช้ลูกประคบแบบที่ถูกต้อง
นะ
หลังจากที่เราได้ลูกประคบแล้วนำไปนึ่งจนร้อน
นึ่งจนร้อน
คือให้น้ำเดือดนั่นแหละ
ถูกต้องครับผม
แล้วก็ตั้งเวลาไว้เดือดแล้วทิ้งไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีห้านาทีได้ไหมอาจารย์
เดือดเดือดเดือดใช้ได้เลย
เดือดเดือดปุ๊บ
อย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวเนี่ยที่เนี่ยเหมือนเราเรานึ่งเนี่ยครับผม
อืม
อันนี้ไม่ร้อนนะครับผม
ร้อนสิจานควันขนาดนี้
ร้อนครับพี่เอกลองเอามือมาจับดูไหมครับ
ฮะ ไม่หรอกครับอาจารย์
ทีเนี้ยพอมันร้อนจะจัดมันเหมือนที่เรา เอ่อนำเสนอไปตอนแรกครับเรื่องของ
ครับ ครับอาจารย์
ถอดแล้วเริ่มถอดแล้ว
ถอนแล้วอาจารย์ผมรู้แล้ว
เริ่มถอดแล้ว
ผมรู้ตัวแล้ว
นะครับอ่าเริ่มถอดแล้วเนี่ยมันเหมือนตอนแรกก็คือเราต้องเอาผ้าเนี่ยให้มันชุ่มน้ำก่อน
ครับ
นะเพื่อที่เราจะได้ ไปจับมันได้ถ้าไม่นั้นเราจับมันไม่ได้
อืม
ครับ
นะครับผมการจับก็คือนี่แหละนะครับคนบอกโอ้ไปประคบร้อนบางคนก็เอาไปเข้าไมโครเวฟ
อืม
บางคนก็เอาไปต้ม
อืม
เนาะบางคนก็นึ่งแหละพอเสร็จปุ๊บร้อนๆเอาไม่รู้จะจับมันยังไง
อืม ใช
แต่จับขึ้นมารอให้มันหายหายร้อนก่อนแล้วค่อยเอามาประคบมันก็ไม่ใช่
่
อืม
ครับ
เนาะนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะบอกนะครับก็คือต้องมีผ้า
ครับ
นะมีผ้าเหมือนกันเลยนะครับผมลูกประคบเนี่ยควรมีเขาเรียกสลับอย่างน้อยๆต้องมีสักสอง
ฮะ
สองอ่า
ลูก
อ๋อ
เพื่อเวลาลูกนึงเนี่ยเรานึ่งเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาอีกอันหนึ่งมาต่อได้เลย
พอมัน พอมันเริ่มเหมือน
อ๋
แล้วอีกอันนึงก็
คลายความ
อ
เอาไปนึ่งต่อ
ร้อน
อ๋อ
ใช่
สลับไปสลับมาสลับไปสลับมาเนาะนะครับ
อ่าอ่าอ่า ครับ
แล้วก็จะจับนี่เนาะเข้าเนี่ยจับขึ้นมาอย่างนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็นึ่งต่อไปนะครับเราจะไปเจอตาม ตามร้านนวดเนี่ยนะครับเราก็จะหุ้มก่อนอันแรกก็คือเป็นการเขาเรียกว่า
อืม วอร์มก่อน
วอร์มก่อนถูกต้องพี่เอก
อ่า
อาจารย์นะ
เราก็จะทำการ
เขา
กล้องต้องไว้
นี้นะ
balance ใหม่ไหม
อ่านะครับนะ
อ่า
นี่นะครับ
ไล่
ฮะ
แต่ในการนี่นี่คือไล่ตรงนี้ก็คือเป็นตัวของบ่า
ไล่ บ่า
อันนี้คือยังไม่ร้อนมากนะครับท่านผู้ชม
นี่ยังไม่ร้อนมากถูกต้อง
นี่ยังโอเคอยู่ยังไม่ร้อนมาก
พอเราใส่อย่างนี้มันจะไม่ร้อนมากพอวอร์มไปได้สักพักนะครับผม
ยังโอเคอยู่ ครับ
พอสมุนไพรวิธีการเช็คเราก็จะเช็คเนี่ย
อืม
ไม่ร้อนจนเกินไปเนาะพอเสร็จปุ๊บเราก็จะ คลี่ออกแล้ว
อ่าตอนเนี้ยเอา
อืม
เราก็จะมัดอย่างนี้นี่หมุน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 
เอาตัวลูกประคบอ่ะ เออได้แล้ว
อ๋อ
หมุนอย่างนี้
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะเริ่มอ่าก็จะเริ่มลงแล้ว
โอ้โหนี่ร้อนเริ่มร้อนแล้วอาจารย์
อ่า เริ่มร้อนแล้วอ่านะครับแต่จะเห็นว่าวงบริเวณที่มีการประคบ
อืม
นะมันจะมีความแดงเกิดขึ้นตรงบริเวณนี้นะครับ
แดง อ
อ่านะครับ
ืม
แล้วก็จะเช็คอยู่ตลอดเออกำลังใช้ได้แล้วเราก็จะทำอย่างนี้สลับพอสมมติเราตรงนี้นะครับเริ่ม
ครับ
เขาเรียกว่าหมดความร้อน
อืมเปลี่ยนลูก
เรา
ครับ
ใหม่
ก็จะเปลี่ยนลูกนะครับคนทำพี่เอกก็ทำเองได้นะ
ฮะ ครับ
อ่าพี่เอกลองทำเองแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดต้องมีคนทำให้
ใช่มันไม่ค่อยถนัดระหว่างที่ผมกำลังประคบอยู่นะครับท่านผู้ชม
ไปฟัง เอ็ม วี ครับผม
ไปฟังเพลงกันก่อนครับ กลับเข้าสู่ชุมทางฮอตโชว์ครับท่านผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับหลังของผม <laughs> ไม่ใช่
<laughs> อ่า
วิธีการใช้ลูกประคบจริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะครับ
ไม่ยากแต่พอเป็นตัวของลูกประคบเราถ้าทำเองก็จะยากหน่อยนะครับในกลุ่มของหลังพูดง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเข่าอย่างเงี้ย
มันไม่ได้ยาก เออ อ่า อืม
อ่า
อ๋อจะง่ายแล้วเราทำเองจะง่ายแล้ว
อ่าเราจะทำเองได้ถ้าอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยเป็นกลุ่มเข่าเป็นกลุ่มขา
ใช่
ที่สามารถทำเองได้อันนี้มันก็จะสะดวกขึ้น
อืม
อ่า
อ่านะครับผมแต่ถ้าหลังเนี่ยอาจจะต้องมีคนทำให้หรือไม่ก็ต้องไปหาหมอ
จริงๆก็ ครับ
นะครับตามที่ต่างๆแต่ที่แต่ที่บางคนนวดก่อนแล้วก็มาประคบสมุนไพร
อาการ
อืม
อ่าประมาณอย่างนี้ครับ
แต่ว่ามันดีกว่าน้ำร้อนนะ
มัน
อา
มันรู้สึกว่ามัน
ก็จะได้เอ่อตัวของตัวยา
ตัวยา
อืม
นะครับก็ถึงบอกว่าถ้ามีเวลามากหน่อยก็อัพขึ้นมาเป็นแบบสมุนไพรมีสมุนไพรร่วม
อืม สมุนไพร
ครับ
ด้วย
ครับ
นะครับแต่
ซึ่งลูกประคบก็มีจำหน่ายทั่วไปตามท้องตลาด
ทั่วไปทีเนี้ยถ้าเป็นลูกอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นลูกประคบสดเนี่ยกลิ่นมันจะ
ใช่ สดชื่น
สดชื่นมันจะได้ความอโรมาของตัวของเอ่อ
อืมไพลสด
เน่า
ไพลสดใช่ครับผมแต่
อืม
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นแห้งเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปแช่น้ำก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ค่อยเอาเข้ามานึ่งทีนี้กลิ่นก็จะไม่ค่อย
ไม่นึ่ง
ก็จะจาง
กลิ่นมันจะจางกลิ่นมันจะเป็นกลุ่มกลิ่นของพวกเมนทอนการบูพิมเสนอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึอันนี้คือสดใช่ไหมอาจารย์
อันนี้สดครับผม
นี่คือสด
อ๋อมีหน้ากลิ่นหอมไพลมากอาจารย์ครับ
ก็จะเป็นกลุ่มของสมุนไพรสด นะ
ลูกประคบลูกหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราเอามาใช้ได้กี่ครั้งครับอาจารย์
ลูกประคบลูกนึงเนี่ยโดยทั่วไปก็คือเราสามารถเวียนใช้ได้ถ้าเป็นคนคนเดียวก็ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ก็ต้องทิ้งแล้ว
หนึ่งอาทิตย์นี่คือประคบทุกวัน
ประคบได้ทุกวันใช่ครับแช่ตู้
แช่ตู้เย็น
อ๋อ
เย็นนะ
เสร็จพอหา
อ่า
คือเราทำอย่างเงี้ยเสร็จเราทำพี่เอกเสร็จอย่างเงี้ยครับพอเสร็จปุ๊บพอมัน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 คูลดาวน์มันเย็นแล้วเราก็เอาเข้าตู้
เข้าตู้
เข้าตู้
เย็นแช่
เย็น
เย็น
ไว้แล้วพอเราจะมาใช้พรุ่งนี้ก็มานึ่งใหม่แล้วก็มาใช้ต่อคือใช้ต่อไปได้เรื่อยๆประมาณเจ็ดวันเพราะมันก็หมดแล้วแหละเจ็ดวันน่ะ
อ่า อ่า เจ็ดวันตัวยาน่าจะหมด
เต็มที่ หมดแล้วครับ
อ
ค่ะ
ผมก็จะเหลือืแค่ความร้อนต่างๆแล้ว
ม ลูกหนึ่งผมว่าเห็นขายก็อยู่ตามท้องตลาดซื้อสองลูกแล้วก็ใช้หนึ่งอาทิตย์ก็แก้ปวดเมื่อยผมว่าคุ้มนะ
มาร้อยกว่าบาท
ค่ะ
เพราะว่าลูกหนึ่งมันก็ใช้ทั้ง
ทั้งตัวได้ไปได้ทั้งตัว
ใช้ได้ทั้งตัว
ใช่
ใช่ครับผมแล้วก็สลับอย่างเงี้ยไปได้ทั้งตัว
ใช่ไหมอาจารย์ อืม
นะครับ
ดีมากๆเลยครับสำหรับลูกประคบ
เนาะทีนี้ก็
แต่ว่าใช้ให้ถูกวิธีตามที่อาจารย์บอกแล้วกัน
อ่าครับผม
นะครับ
ก็เรียกว่ารู้เทคนิคดีกว่าทำเองได้แหละแต่ทีเนี้ย
อืม
เราทำตรงบริเวณบางจุดเองไม่ได้นะครับอย่างช่วงหลังเนี้ยโหมือไม่ใช่แม่นาคเนาะ
มัน
<laughs> ยืดยืดไป
ลำบาก มันใช้แรงลำบาก
อ่ามันใช้แรงลำบาก
มันได้แค่แต่แต่ผมว่าให้แฟนทำให้ทำให้คุณพ่อคุณแม่สบายเลยอ่ะ
นะครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์โฉบและอาจารย์อีฟครับผมสวัสดีครับ
ประมาณนั้น ขอบคุณครับผมครับ
ยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามรายการของเราผมขอมอบน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามินแอนด์มิเนอรัลวอเตอร์ให้กับอาจารย์โฉบและอาจารย์อีฟครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และนี่ครับผลิตภัณฑ์ แอล อี ดี ครับผม
ขอบคุณครับ
ยังไงติดตามชุมทางฮอตโชว์นะครับ ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพอีกมากมายที่ยินดีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชม ถ้ามีคำถามสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพอย่าลืมส่งเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนกเจ็ดสีนะครับ เรายินดีที่จะมาตอบให้กับท่านผู้ชมทั้งในรายการและก็นอกรายการด้วยสอบถามเข้ามาได้ตลอดครับ แล้วพบกันใหม่ในชุมทางฮอตโชว์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์